หลายๆคนน่าจะมีปัญหานะครับเรื่องการเปิดคอมช้านะครับจากปกติที่เคยเปิดขึ้นมาก็เร็วปกติแต่ใช้ไปนานวันเข้าคอมพิวเตอร์ที่เราใช้ทุกวันเนี่ยกลับเปิดคอมได้ช้าลงนะฮะ ซึ่งสาเหตุหนึ่งน่าจะมาจากการที่เรา ติดตั้งเกมหรือว่าโปรแกรมซอฟต์แวร์อะไรใหม่ๆเข้ามาในคอมของเรานะครับแล้วทำให้แล้วไอ้โปรแกรมเนี่ยมันมีการ ตั้งค่าว่าทุกครั้งที่เราเปิดคอมขึ้นมาเนี่ย โปรแกรมมันก็จะเปิดตัวมันทำงานขึ้นมาอัตโนมัติ ทุกครั้งที่เราเปิดคอมซึ่งไอ้ปัญหานี้แหละที่จะทำให้คอมพิวเตอร์ของเรานะครับเปิด คอมได้ช้าขึ้น วันนี้ผมจะมาสอนวิธี ที่จะปิดไอ้พวกโปรแกรมที่สตาร์ตตัวเองอัตโนมัติเวลาเราเปิดคอมนะครับซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้คอมพิวเตอร์ของเราเปิดได้ช้าลงโอเคเรามาเริ่มกันเลยนะครับวิธีก็คือเวลาเราเปิดคอมขึ้นมาแล้วนะครับผมให้เราไป คลิกที่แถบด้านล่างนะครับเห็นไหมครับด้านล่างนี้คลิกขวา เลือก Task Manager นะครับ หน้าตาพอเปิดขึ้นมาก็จะประมาณนี้นะครับให้เราไปเลือกที่ Startup พอเรามาที่ Startup นะครับก็จะมีโปรแกรมทั้งหมดที่อยู่ในเครื่องเราโผล่ขึ้นมานะครับให้เราดูตรง Status ตรงนี้นะครับ ถ้าเรากดไป ทีหนึ่งนะครับมันก็จะ เรียงให้เรานะครับว่าตัวโปรแกรมไหนบ้างที่ disable disable ก็คือหยุดการทำงานกับ enable ก็คือเปิดการทำงานอยู่นะครับ เนี่ยครับหลายๆคนคอมหลายๆคนจะไม่เหมือนของผมนะครับแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน อยู่ที่ว่าเราโหลดโปรแกรมอะไรมาไว้ในเครื่องบ้างอย่างเด็กๆก็จะเป็นพวกเกมใช่ไหมครับพวก Epic War Game Steam Discord อะไรทุกอย่างนะครับ แล้วเราก็มาสังเกตกันครับอย่างอันนี้ Eagle เป็นโปรแกรมช่วยดาวน์โหลดไฟล์นะครับผมเปิดคอมขึ้นมาไอตัวโปรแกรมนี้ก็จะทำงานขึ้น ก็จะรันตัวมันเองอัตโนมัติ วิธีก็คือคลิกขวากด Disable จบครับแค่นี้แก้ปัญหาง่ายๆแต่แนะนำว่าให้เราปิดเฉพาะ พวก เป็นเกมหรือว่าซอฟต์แวร์ที่เรารู้จักนะครับว่าไอโปรแกรมนี้สามารถหยุดการทำงานอัตโนมัติของมันได้และจะไม่มีปัญหาตามมานะครับอันนี้คือเราสามารถกดคลิกขวาและเลือก Disable ได้ทันทีเลยนะครับ อย่างของผมก็ Internet Download Manager Messenger Epic Game War Game Advanced System Care ไก่จิน ID Player อะไรพวกนี้ผมก็เลือกปิดมันทั้งหมดเลยนะครับ ผมก็เลือกที่จะปิดมัน เพราะว่ามันจะทำให้คอมพิวเตอร์ของเราเปิดช้าลงนะครับ โอเคครับ นี่คือเทคนิคง่ายๆในการทำให้คอมพิวเตอร์ของเราเปิดคอมได้เร็วขึ้นนะครับ โอเค แล้วถ้าเกิดมี trick อะไรดีๆ ผมก็จะมานำเสนอให้เพื่อนๆ ได้รับฟังได้รับชมกันนะครับ หวังว่าจะเป็น trick ดีๆ เล็กๆ น้อยๆ ให้เพื่อนๆ นะครับผม ครับ ฝากกดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับผม